เอาละค่ะตอนนี้ช้อปปิ้งแก๊งของเราเนี่ยกลับมาค่ะเรื่องของความงามไม่เข้าใครออกใครนะสาวๆดุมเดี๋ยวนี้เนี่ยก็อยากจะดูหล่อดูสวยกันนั่นเองนะคะ
อืม
วันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญซึ่งเป็นกูรูของเราประจำวันนี้นะคะ รู้เรื่องแน่นอนเลยเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมความงามนั่นเองเดี๋ยวเรียนเชิญคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเขาคนนี้กันดีกว่านะคะ ขอเรียนเชิญ พบกับนายแพทย์วิสรุตตันพัฒนรัตน์นะคะหรือว่าคุณหมอคิดนั่นเองนะคะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
ซึ่งคุณหมอคิดวันนี้นะคะมาจาก
สวัสดีครับ
Yasashii อ่า
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของความสวยความงามค่ะคุณหมอ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเขานิยมกันมากกับการที่ไปฉีดนู่นนั่นนี่
ค่ะเออ โอ
และที่สำคัญฟิลเลอร์เขาบอกว่ามันดีมาก
้
ถามก่อนเลยแล้วกันค่ะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าฟิลเลอร์มันคืออะไร บางคนอาจจะ
ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำเออ
ได้ยินได้ยินกับโบท็อกซ์ซะมากกว่า
อ่ะ
ตอนนี้ค่ะฟิลเลอร์คืออะไรคะคุณหมอ
ก็ฟิลเลอร์นะครับมันจะเป็นสารสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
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 ซึ่งสังเคราะห์เอ่อสิ่งสิ่งที่มีอยู่ในผิวหนังของเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการแพ้ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยชื่อชื่อมันก็บอกแล้วมันมันมัน fill เนาะเ
ค่ะ อ๋อ ไปเติมเต็ม
fill เติม
พราะฉะนั้นมันจะ
ค่ะ
เต็ม
มันจะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปบนหน้าของเราครับ
อืม ที่ที่ที่คุณหมอที่บอกว่ามันเป็นเอ่อสารที่อยู่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วเหรอ
อืม
คะ
hyaluronic acid ฮะ
อ๋อ
คือเหมือนเขาไป
คือ
เหรอคะ
กระตุ้นเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
คือ สารตัวเนี้ยร่างกายเรามีแต่ฟิลเลอร์เนี่ยสังเคราะห์เลียนแบบขึ้นมา
ค่ะ อ๋
อ๋อ
เออถูก
เหมือนเรา
อ
ต้อง
สังเคราะห์เลียนแบบให้เหมือนกับสารที่อยู่ในร่างกายเราอ๋
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คือไปเติมเต็มกับส่วนที่มันเริ่ม
อ
ขาดหายไป
เริ่มบุ๋มเริ่มเหี่ยวอะไรอย่าง
ใช่ครับ
ฟิล
เงี้ยใช่ไหมคะหมอ
ฟิลเลอร์ตัวนี้เติมจริงๆ มันคือเติมอะไรบ้างคะคุณหมอ
อืม
ก็เติมไอไอสารตัวนี้ครับ hyaluronic เนี่ย
หมายถึงหมายถึงเติมในบนบนร่างกายเราอะค่ะ มันเติมอะไรบ้าง
เออ มันจะเติมเฉพาะร่องร่องที่เกิดเกิดขึ้นเวลาที่เราไม่ได้แสดงอารมณ์อะคือส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่ใบหน้า เช่น
อืม
ใต้ตา
เช่น
อ๋อ
อะอย่างอย่างน้องพิธีกรกล้องกล้องซูม
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ว้าย
ซูมนี้
ค่ะ อ่ะ
โทษนะอย่างอย่างของน้องพิธีกรเนี่ยเห็นว่าใต้ใต้ตาแกจะมีร่องฮะ
ค่ะ อืม
อืม
เป็นเป็นร่องน้ำตาอันเนี้ยใช้ใช้ฟิลเลอร์ครับอ่ะแล้วแล้วลองยิ้มฮะยิ้มยิ้มสุดชีวิตเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ ไม่เอา
เขินนะมาซูมใกล้ขนาดนี้
อ๋อเขินเขิน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
ยิ้มสุดชีวิตเลยยิ้มเห็นไหมมันจะมีร่องตรงตีนกาแล้วก็ตรงเขาเรียกเขาเรียกว่า bunny line ครับตรงจมูกอันนี้ใช้
บันนี่
อืมบันนี่
อันนี้ใช้
ไลน์
ไลน์คืออะไรเอ่ยคะ
ใช้โบท็อกครับ มันเป็นชื่อชื่อเรียกฮะ
เป็นชื่อเรียก
แล้วแล้วโบท็อกกับฟิลเลอร์ต่างกันยังไงคะ
ใช่ไงเพราะ
คือ
คุณหมอ
เออ นั่นน่ะสิคะ
คือโบท็อกซ์มันจะสังเคราะห์จากจากโปรตีนชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในแบคทีเรียครับซึ่ง
ค่ะ
<coughs> โปรตีนชนิดนี้เนี่ย
อือฮะ
มันจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเพราะว่ารอยย่นจากการที่เกิดจากการแสดงอารมณ์ของของคนเราอะมัน
อืม อืม
ยิ้มอะอย่างอย่างฝนยิ้มบ่อย
เกิดจาก ใช่ มันเกิด
อืม
เกี่ยวป่ะคะ
จากการหดตัวของของกล้ามเนื้อมันเลยเป็นรอยขึ้นมา
อ๋
พอเราฉีดโบท็อกซ์ไป
อืม
อ
เนี่ยกล้ามเนื้อมันจะคลายตัวรอยมันจะเลยจะลดลงครับ
จะจางลง
แล้วแล้วที่คุณหมอบอกว่าพอตอนเนี้ยพอพูดถึงฟิลเลอร์ปุ๊บแล้ว
ใช่
ค่ะ
พอเติมตรงนี้เติมได้ทีนี้เราเราจะดูยังไงว่าเออตรงเนี้ยมันเติมฟิลเลอร์หรือตรงเนี้ยเติมโบท็อกซ์
เออ เออ โบท็อกซ์
อ๋ออัน
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
นี้แพทย์รู้อยู่แล้วฮะ
อ๋อแพทย์รู้อยู่
ไม่รู้อยู่แล้ว
ใช่ต้องต้องให้แพทย์พิจารณา
แล้ว แสดงว่าผิวแต่ละคนมันก็ต้องดูเคสด้วยใช่ไหมคะ
แล้ว
ก็ก็ก็อย่างที่หมอบอกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ร่องที่เกิดจากการแสดงอารมณ์เนี่ยใช้ใช้โบท็อกซ์นะครับ
อ
อ๋อ
ส่วนร่องที่
ืม
ที่ที่ที่มีอยู่แล้วใช้ฟิลเลอร์
เออ อ๋
ฟิลเลอร์
เออใช่
อ
แล้วคุณหมอเห็นเห็นบางคนเขาไปเติมจมูกกันเป็นประเภทเดียวกันไหมคะ
อ๋ออันนั้นใช้ใช้ฟิลเลอร์ครับแต่ว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีหลายโครงสร้างอ่ะ
ค่ะ
คือแต่ละโครงสร้างก็จะใช้ฉีดในชั้นผิวหนังที่ไม่เหมือนกัน อย่างอย่างฟิลเลอร์ตัวที่
อ๋อ
อืม
ฉีดจมูกก็จะเป็นฟิลเลอร์ชนิดหนึ่งซึ่งความหนาแน่นมันจะเยอะกว่าจำนวนโมเลกุลจะเยอะมันจะมัน
อ๋อ
อืม
จะสามารถจะดำรงอยู่บนกระดูกได้ เออเพราะงั้นเรา
อ๋อ
อ๋อ
สามารถจะเฉเอ่อฉีดคนที่ดั้งไม่มีเนี่ยให้เป็นแบบเหมือนเสริมจมูกได้เลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ซึ่งซึ่งลักษณะมันจะมันจะเป็นมันจะธรรมชาติกว่าเสริมด้วยซิลิโคนนะครับเพราะว่ามันจะมันจะไม่ค่อยดูเป็นแท่ง
แล้วอย่างนี้มันอันตรายไหม อ๋อ ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาไปฉีดจมูกค่ะคุณหมอ
อืม
มันแล้วแล้วเกิดวันหนึ่งเขาเกิดแบบไม่อยากจะไปฉีดไม่อยากไปเติมละอยากจะไปทำให้มันเป็นซิลิโคนเข้าไปทั้งแท่งเลยจริงๆอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับเพราะว่า
เราเขาต้องไปขูดอะไรออกไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่จำเป็นเพราะว่าตัวฟิลเลอร์นี่ถ้าเกิดเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อที่ที่ได้รับมาตรฐานได้รับการรับรองนะครับประมาณเก้าเดือนมันจะหายไปเอง
ค่ะ อ
ครับ
อ๋อเก้าเดือนนี่อยู่เกือบปีเลยนะ
ืม
ใช่แต่แ
เออ
นานเหมือนกัน
ต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับการรักษา ดูแลรักษาของแต่ละคนนะเพราะว่าหลังฉีดเขาจะกว่าที่ยาจะคงตัวประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์เนี่ยเขาจะให้โดนพวกความร้อน
อืม ค่ะอ๋อห้าม
ฮะแล้วก็
อ๋อ
โดนพวกความร้อน
แอลกอฮอล์ก็ต้องงดไปอะไรพวกนี้ครับ
แอลกอฮอ
แล้วการ
ล์
อืม
ออกกำลังกายก็ต้องระวังอย่าให้มีอะไรไปกระแทกหน้า
อ
ถ้าเกิดเรา
อืมื
ม
ดูแลรักษาเป็นมันจะอยู่ได้นาน บางคน
อืม
อ๋อ
อาจจะอยู่ได้ถึงเกือบเกือบปีก็มี
โอ้โห
ค่ะที่ต้องถามคุณหมอนิดนึงอย่างพอฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จะต่างจากการคนที่เขาใส่ซิลิโคนเข้าไป
อืม
ใช่ครับ
อย่างถ้าเกิดว่าโอเคเราระวังแล้วบางคนอาจจะแบบจมูกใส่ฟิลเลอร์นะแต่ว่าไปโดนแง่งเงื่องสักอย่าง
อืมอืม อืม
มันจะไม่เป็นรอยมากเท่ากับใส่ซิลิโคนอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
ก็ก็น่าก็น่าจะใช่ครับ
อ๋อเพราะ
อืม
อืม
มันเหมือนเราไปปั้นได้ด้วยหรือเปล่า
คือคือมันจะปั้นได้เฉพาะในช่วงที่มันยังไม่คงตัวฮะอย่าง
อย่างนั้นปะคะ
เออเพราะเคย
อ๋อคือช่วง
ที่หมอบอกใช่
ได้ยิน
แรกๆ
ใช่ครับ
เคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบพอฉีดปุ๊บคุณหมอต้องมานั่งปั้นจมูก
อ๋อ ค่ะ
ใช่ฮะ
เรา
คือคืออันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแพทย์แต่ละคนว่า
ค่ะ
จะฉีดไปปั้นไปหรือว่าฉีดเสร็จแล้วค่อยปั้นแต่อย่างโดยส่วนตัว
ฉีดไปปั้นไปอ๋อ
แต่อย่างโดยส่วนตัวผมนี่ผมจะฉีดไปปั้นไปมันจะสวยกว่าเพราะว่ายาพวกนี้เวลา
อื
อ๋อ
ม
เวลามันเริ่มคงตัวเนี่ยมันจะปั้นยากเหมือนกัน
อ๋อมันจะเหมือนแข็ง
อ๋อ
ใช่
ตัวอย่างนั้นใช่
ค่ะ
ใช่ครับมันจะแข็งตัว
ไหมคะอ๋อเรื่องอาหารการกินมีส่วนไหมคะถ้า
อืม
ก็พวกแอลกอฮอล์ครับไม่ไม่ไม่ควรแต่แต่ก่อนก่อนที่เขาให้จะมีฉีดเนี่ยประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ถึงสอง
เกิดฉีดไปแล้วพวกนี้อย่างเดียวแอลกอฮอล์อย่างเดียว ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หมอจะแนะนำให้งดพวกยาที่แบบต้านเกล็ดเลือดครับเช่นพวกแอสไพรินหรือว่ายากลุ่มพวก
อืม
เอ็นเซดบางตัวเช่นพวกไดโคลฟีแนกอะไรพวกนี้ครับประมาณนั้นพวก
อืม
เอ็นเซดซีลิเบรกอะคอกเซียเนาะอาจจะรู้จักแต่แ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เออ
ต่
ใช่ค่ะคุณหมอ
ฮะ
ก็
ฟังฟัง
เออ
ก็
แล้วมันชื่อมันคือมันคือยาแก้อะไรวะคะคุณหมอ
ไป ค่ะ กำลังพยักหน้าไปที่พูดมารู้จักแต่แอสไพรินอย่างเดียวเลยค่ะนึกว่า
ฮะประมาณนั้นฮะ
คือรู้แต่ว่าแก้ปวดหมายถึงพวกยาแก้ปวดต่างๆเนี่ยเหรอคะ
อ๋อ เออ
ใช่ครับแต่แต่แต่พารานี่ทานได้
อ๋อพาราทานได
อืมเพราะ
พาราไม่เกี่ยวเพราะ
้
แอสไพรินมันจะทำให้
ว่า มันจะต้านการการแข็งตัวของเกล็ดเลือดครับ
เลือดเออ
ที่ต้องถามคุณหมอนิดนึงพวกอย่างเงี้ยสารเข้าไปอย่างบางคนแบบกลัวสิวฉันจะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสิวขึ้นจมูกเราจะไปกดสิวได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อก็ต้องดูว่าช่วงนั้นยามันคงตัวหรือยัง
อืม
อ๋
อ๋อแต่คือถ้าคงตัวแล้ว
ถ้าเกิด
อ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับถ้าเกิดเลยประมาณสองสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้ปกติเลย
ค่ะ อ๋อ
อ๋อค่ะ
ใช่
ปกติอ๋อ
ค่ะแล้วแล้วกับการที่เราฉีดฟิลเลอร์บางคนก็กลัวเนาะเอาอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ
มันมีความปลอดภัยขนาดไหนอะคะคุณหมอ
อืม
ก็อย่างที่หมอบอกว่ามันจะสังเคราะห์มาเหมือนกับสารที่มีอยู่ในผิวเราครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอพูดได้เลยว่ามัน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 ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันว่ามันไม่เกิดการแพ้หรือว่าอะไรแน่นอน
ไม่เป็นไร ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย
ใช่ผลผลนั่นเองก็คือถ้าเกิดแพทย์คนที่ฉีดเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญพอ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อาจจะเกิดแบบเป็นก้อนหรือว่าฉีดมาแล้วจะไม่สวยก็ได้
อ๋อก็คือต้องรอละลายอย่างเดียวป่ะคะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าทำเป็นก้อน
ก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาก็ปรึกษาแพทย์เดี๋ยวมันจะมีวิธีที่ทำให้มันหายเร็วขึ้น
อ๋อให้มันหายเร็วขึ้นไม่งั้นเรา
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็รอเก้าเดือนกว่ามันจะอะไรอย่างนี้มันก็
ไม่เราก็
ใช่
ลำบาก
ซัดพวกแอลกอฮอล์ทุกวัน
ใช่นั่นไงเออ
<laughs> อย่างนั้นนะว่า
ใช่ไหม
ละลายเลยอย่างงี้
เออนะคะโอเคแสดงว่าตอนนี้คือถ้าฉีดตอนนี้รู้แล้วว่าเราก็คือแค่ยาบางตัวกินได้นะคะที่เรามาต่ออีกอย่างหนึ่งที่เป็นฉีดเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอขอเสริมเรื่องที่ที่ที่บอกว่ายายาที่ที่ไม่ควรรับประทานเพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดเรารับประทานยาตัวนั้นเนี่ยมาแล้วมาฉีดเนี่ยเวลาฉีดเข็มมันจิ้มไปครับมันมีโอกาสจะเลือดไหลพอเลือดไหล
อืม
อ่า
ปุ๊บแล้วแล้วเลือดมันจะหยุดยากเพราะมันจะ
อ๋อ
ใช่
ช้ำเท่านั้นเองจริงๆไม่ได้เป็น
เออ
อ๋
ไม่ได้เป็นอะไร
จริงๆมันไม่ได้ action กับกับตัวฟิล
อมันไม่ได้อะไร
เพราะว่าเพราะว่า
เลอร์ครับ
อ๋อ
แอสไพรินเวลาถ้าสมมติอย่างเวลาไปหาหมอฟันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่เขาจะบอกให้งด
หมอก็จะให้งดเพราะว่าถ้าไม่งั้นเลือดมันจะไหลไม่หยุด
อืม อ๋
ใช่ของฟิลเลอร์ก็เหมือน
เออ
อ
กันคือมันจะช้ำอะฮะเพราะถ้าเกิดเลือดมันไหลเยอะแล้วเรากดแล้วมันไม่ยอมอยู่มันจะ
อ๋อ
ค่ะ
ช้ำ
และยิ่งอย่างนี้
อืม
อ๋อ
ก็แสดงว่าถ้าเป็นพวกซุปเป็นหวัดอยู่เป็นไข้กินยาแก้ไข้อยู่ประฉีดได้ไหมคะหรือต้องรอให้ให้
อืม
ก็ก็มันต้องอยู่ที่ว่ายาแก้ไข้ที่เขาทานนะทานอะไรอยู่
หายหวัดก่อน ทานอะไร
ใช่อันนี้ต้องต้องต้อง
อืม
อ๋อ
ต้องบอกหมอ
ต้องบอกบอกคุณหมอด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดที่จะไปฉีดฟิลเลอร์
ต้องบอกหมอบอก ค่ะ อืม
บอกคุณหมอให้หมดว่าตอนนี้รับประทานยาอะไรอยู่
อะไรอะไรอยู่
เพราะจริงๆมันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
ค่ะแล้วพวกยากินแล้วขาวกินอะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมคะไม่เป็นไร
อืม กลูต้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวครับ
เอาไม่เกี่ยวอยู่
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วอ๋ออ่ะ
นะคะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องฟิลเลอร์ไปละมาพูดถึงเรื่องของโบท็อกบ้าง
เออ คนรู้จักกันได้ยินกันเยอะแล้วล่ะ
โอ้อันเนี้ยได้ยินกันเยอะมากนะคะ
เออ
มีแบบว่าโบท็อกทำให้หน้าเรียวเล็กอ่างงมันสามารถไปทำให้หน้าเรียวเล็กได้ยังไง
อืม มันทำได้จริงๆเหรอคุณหมอ
คือมันจะทำให้หน้าเรียวเล็กในได้ในกรณีที่เอ่อรูปหน้าที่ใหญ่ของของคนคนนั้นนะฮะมันเกิดจากใหญ่เพราะกล้ามเนื้อแต่ถ้าเกิดใหญ่เพราะกระดูกหรือว่าใหญ่เพราะไขมันต้อง
คะคุณหมอ อืม ค่ะ อืม อ๋อ
รักษาอีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าใหญ่เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยเราฉีดโบท็อกซ์ไปกล้ามเนื้อมันจะคลายตัวแล้วมันจะเล็กลงได้
อืม อ๋อ เออ เออเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
อ๋อ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าโบท็อกก่อนดีกว่าว่าคือมันมันมันคืออะไรแล้ววิธีการทำงานมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
อืม
ก็โบท็อกซ์นี่จะเป็นสารสังเคราะห์ที่สังเคราะห์จากโปรตีนของแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ซึ่งฤทธิ์ของมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวคือ
อืม
อืม
เริ่มแรกเนี่ยเขาไม่ได้เอามารักษาพวกความสวยความงามหรอก
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นคือคนแรกที่พบจะเป็นหมอตาที่ เป็นเป็นหมอตาชาวต่างชาติครับท่านหนึ่ง
ค่ะ
อืม
พอดีเขาจะเอามารักษาเรื่องโรคตาเขเพราะมัน
ค่ะ
ค่ะ
เกิดจากกล้ามเนื้อมันไม่ balance กัน
อ๋
อ๋
ทำให้ตาทำให้ตามันเอียง
อ
อ
แล้วบังเอิญเขาก็มาลองกับตัวเองเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมฉีดแล้วคือมันมีผลกับกล้ามเนื้อฉีดฉีดแล้วมันน่าจะมีผลกับเวลาเรายิ้มที่กล้ามเนื้อมันหดมันจะมาทำทำให้คลายได้หรือเปล่าพอฉีดปุ๊บเอ๊ะ
หน้าตึงหน้าเด้ง
อ๋อ
มันดีขึ้นเขาก็เลยเอามาใช้กัน
อ๋
ครับ
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรใช่ไหม
อ
คืออันตราย มันจะมีถ้าเกิดผู้ฉีดนี่ไม่ไม่ไม่เชี่ยวชาญเพราะว่า
เพราะว่าเคยได้ยิน
อ๋อ
ใช่ครับ
มาคุณหมออย่างบางทีเห็นแบบบางคนไปฉีดโบท็อกซ์แล้วแบบ
หน้าหน้ามันจะเบี้ยวได้ครับ
ปากเบี้ยวปากเบี้ยวแล้วแบบเหมือนขยับไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ เหมือนบางทีแบบเราได้ยินข่าวเรื่องของโบท็อกบ่อยก็รู้สึกแอบกลัวเหมือนกันนะดูรู้สึกว่ามันอันตราย
เออ ใช่แอบกลัวมันน่ากลัวใช่ค่ะ
เออนะคะแล้วโบท็อกค่ะในทางด้านการแพทย์เนี่ยเขามีประโยชน์อะไรคะคุณหมอ
ก็อย่างที่บอกครับรักษาโรคตาเขได้แล้วก็เรื่องแล้วก็เด่นๆตอนนี้ก็เป็นเรื่องความสวยความงาม
อืม ตาเขอืม ความสวยความงาม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เหงื่อเยอะๆครับอย่างบางคนเหงื่อที่ฝ่ามือเยอะหรือว่าเหงื่อบริเวณรักแร้เยอะครับก็จะใช้โบท็อกซ์ในการช่วยเพราะมันจะลดการหลั่งของเหงื่อได้
อืม อืมค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ เหรอคะ อ๋อ
อ๋อจริงเห
เช่นกัน
เฮ้ยเพิ่งรู้
รอคะ
ครับ
อ๋อเหรอ
เออเลิศเนาะเพิ่งจะรู้อ่ะ
แล้วอย่างนี้อย่างเดี๋ยวบางคนโบท็อกซ์เขามาฉีดมือได้ไหมคุณหมอ
ให้มือตึงตึงๆอย่างเงี้ย
เอาฉีดฉีด คือคือโบท็อกซ์ถ้าเกิดฉีดในชั้นผิวหนังตื้นๆนะครับมันจะทำให้ผิวมันดูกระชับได้
โอ
อ๋อ้
ใช่ครับ
อย่างอย่างบางอย่างบางคนแบบถ้าผู้ใหญ่อายุเยอะแล้วไง
เออ
หน้าตึงคอตึงมือมือไม่น่าต้องฉีดด้วยอะไรอย่างงี้
คอเออเออมือมือเหี่ยว เออแล้วอย่างแบบว่าคนคนมีอายุค่ะคุณหมอเขาจะประสบปัญหาเรื่องคอ
<laughs> เออ ฉีดฉีดได้ไหมคุณหมอให้มันตึงได้ไหมคะ
คอคอเขาคอเขาจะเหี่ยวย่นกว่า
มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
หน้าอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
ใช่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 ครับใช้ใช้โบท็อกซ์ช่วยฮะ
อ๋อเห
ทำได้
แต่
รอ
เหมือนกันเหรอคุณหมอ
ได้ครับคือถ้าเกิดคนอายุมากๆนี้ต้องฉีดไล่คอขึ้นมาถึงไหล่ผมข้างบนเนี่ยมันจะเป็น
อ๋อ โอ้
facelift หมดเลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับมันจะลิฟต์ขึ้นไปหมด
สุดยอด
ว้าว
เออ Amazing เนาะเดี๋ยว
ใช่
ทีนี้
นี้ไม่ต้องแก่กันแล้วแหละ
งั้นก็ต้องเทียบกันแล้วว่าระหว่างนี้กับอ่าที่แต่ก่อนเขาจะเหมือนเขาเรียกดึงหน้ากัน
ก็ อืม
อันนี้คือเรียกว่ามันได้ผลกว่ากันแบบมากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
คือผมว่าอย่าอย่าเอามาเทียบกันดีกว่าเพราะมันเพราะว่าเพราะว่าหมอพูดตรงๆว่ายาฉีดยังไงมันก็มันก็ประสิทธิภาพสู้ผู้แบบไปผ่าตัดดึงไม่ได้อยู่แล้วแต่มันจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่ให้คนที่ไม่อยากผ่าตัดเขาทำได้ครับ
อืม อ๋อไอ้พวก baby face อ
อืม
เพราะว่า
ืม
อืม
มันได้ผลพอสมควรและมันก็ไม่ได้แบบอันตรายน่ากลัวไม่ต้องไปวางยาสลบอะไรพวกเนี้ย
ค่ะอืมไม่ต้องมาเจ็บตัว
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องแบบว่าเหมือนไปเสี่ยงถ้าสมมติว่าไปเย็บทีนึง
ไปเสี่ยง
ใช่
แล้วหน้ามันเปลี่ยนมันก็แอบน่ากลัวเหมือน
ใช่
แอบแอบ
กันนะ
ก็ก็
แอบหลอน
เออ
นิดนึง
แอบนอยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
แล้วหม่อถามเรื่องอย่างบางทีสมมติว่าถ้าเราไปฉีดเราเราต้องมีไวไหมคะอย่างบางคนอย่างเงี้ยเป็นนิดนึงรู้สึกไปฉีดแล้วกลายเป็นว่ามันจะทำให้เราเหี่ยวไวกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม
อ๋อไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับก็คือถ้าเกิดฉีดเร็วก็ฉีดตอนสาวๆอยู่มันก็จะใช้ยาน้อยถ้าเราอายุมากๆไปฉีดก็ใช้ยาเยอะเพราะเราเหี่ยวเยอะ
อืม
อ๋
อ๋อ
เท่านั้นเองแต่ฉีดถ้าฉีดเร็วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีผลต่างกัน
อเท่านั้นเอง ไม่ได้ส่งผลอะไร
ใช่ครับ
เออค่ะแล้วโบท็อกมีกี่แบบคะคุณหมอ
อ๋อโอเค
ก็หมายถึงว่ายี่ยี่ห้อหรือว่ายังไงฮะ
มี เออมีมีกี่แบบกี่ชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือโบท็อกจะมีตอนนี้จะมีแค่ชนิดนี้ชนิดเดียวที่เอามาใช้ฮะจริงๆมันมีหลาย
ค่ะ
serotype โทษโทษมันมีหลายประเภทแต่แต่ชนิดนี้จะเป็น
คือ ค่ะ
type A ฮะที่เขาเอามาใช้
อืมสำหรับ
Type A
อืม
ส่วนใหญ่กับก็เรื่องความสวยความงามโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมคะเออ
ก็คือคือแสดงว่าเป็นเป็น type ตัวนี้ที่ทาง Yasashii คือใช้ตัวนี้ด้วย
อืม
เออไม่ใช่เฉพาะที่คลินิกนี้คือคือ
ใช่ไหมคะ
ทั่วทั่ว
คือคือทั่วโลก
โดยทั่วไปเลยทั่ว
ประเทศของ
คือทั่วโลก
โลก
ไทย
เลยฮะครับเขาจะใช้
อ๋อคือเป็นเป็นมาตรฐานว่างั้นเถอะ
ใช่ว่าเขาจะใช้
อ๋
อ๋อ
ตัวนี้ครับ
อค่ะแล้ว
เพียงแต่ว่ามันจะมีมันจะมีหลายยี่ห้อมาจากหลายหลายประเทศอะครับ
อ๋อค่ะ
อืม
แต่ที่ยี่ห้อที่เขาได้รับความนิยมก็เป็นพวกของเกาหลีของอเมริกาอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ
อืมค่ะ
ครับ
ืม
และอีกนิดนึงค่ะ มีข้อห้ามไหมคะสำหรับคนที่เฮ้ยอยากจะฉีด แต่ว่าบางคนถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นโรคนู้นนั้นนี้มาหรือไม่สบายมีข้อห้ามไหมคะสำหรับคนที่จะไปฉีดโบท็อกซ์
ข้อห้ามจริงๆมีมีมีไม่เยอะครับแต่ที่เด่นๆคือคนท้องห้ามฉีดเพราะว่าไม่มีใครทำวิจัยว่ามีผลกับเด็กในท้องหรือเปล่าแล้วก็คน
ค่ะ อืม อืม
อืม
พวกที่เป็น